ใช้ปุ๋ยของบริษัทเราว่าปุ๋ยใหม่เนี่ยมันดียังไงจะได้ผลผลิตยังไงเราก็มาทดลองใช้กันตั้งแต่เริ่มแรกแล้วจนติดตามกันจนกระทั่งเก็บเกี่ยวผลตอบรับที่ได้ก็คือ เป็นที่พอใจของเกษตรกรนะคะขอเสียงปรบมือให้แม่ชุนศรีเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะให้คุณแม่ชุนศรีมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ เดี๋ยว อันนี้ตัวจริงเสียงจริงเพราะว่าเขาได้ผลผลิตแล้วเราคนบ้านเราต้องไม่โกหกกันแน่นอนถูกไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าบริษัทของเรามีความน่าเชื่อถือแล้วก็ตรวจสอบ ได้ไหมอยู่ที่ไหนนะคะมีสคบแล้วหรือยังมาหลอกเกษตรกรบ้านเราหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ที่เราคณะผู้บริหารบริษัท Yes I Can Corporation ประเทศไทยจำกัด ตั้งมั่นด้วยปณิธานและเจตนารมณ์ที่จริงใจแน่วแน่ที่จะสร้างสรรค์ให้สังคมไทยมีสุขภาพที่ดี มีฐานะการเงินที่มั่นคงและมีโดยยึดหลัก7องค์ประกอบดังนี้ 1. ผู้ประกอบการมีประสบการณ์มีทุนมีฝีมือและมีคุณธรรม 2. มีสินค้าที่เป็นนวัตกรรม3หมวดหลักใหญ่ๆคือ นาโนเกษตรนาโนสุขภาพนาโนคอสเมติก 3. มีแผนการตลาดที่สุดยอดที่สุด มีรายได้หลายมิติและเป็นธรรมที่สุด 4. มีระบบไอทีที่ทันสมัยที่สุด EMLM รองรับการเติบโตแบบมหภาค 5. มีระบบ training ที่เป็นสุดยอดเพื่อมาตอบสนองทุกความต้องการและตอบโจทย์ได้อย่างรวดเร็ว ที่สำคัญได้รับรองมาตรฐานจากสถาบันชั้นนำที่มีชื่อเสียงจากต่างประเทศ จากความมุ่งมั่นตั้งใจทำให้วันนี้บริษัท Yes I Can Corporation ประเทศไทยจำกัด ได้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 3 พร้อมที่จะเติบโตเคียงคู่สังคมไทย
Yes I can แคปซูลนาโน สุดยอดเทคโนนวัตกรรมใหม่ๆมาเพื่อพี่น้องเกษตรกรของไทย เพื่อความสดใสที่อยู่ดีพืชสวนพืชไร่ทั้งนาข้าว
มาด้วยค่ะ
นี่คือรวงนะครับลักษณะของมัน ของที่ใช้เคมี นะครับ ที่ปลูกหว่านพร้อมกันเลย หว่านพร้อมกัน นี่ครับ นะครับ เบา หนัก ดินเนี่ยสภาพดินเนี่ย แข็งโดดเดะเลย นะครับดินแข็ง เป๊ะเลย เราเดี๋ยวไปดูที่ใช้ YC กัน นี่ครับ YC
ได้กำไรมากมีทำให้พี่น้องสุขเกษมแปรม
ดูแล้วครับรวงข้าวเต็มไปหมด
ต้องแคปซูล
แล้วดูครับดูสภาพดิน
ต้นทุนได้กำไรมากพอพืชงามเติบโตต้องใช้แคปซูลนาโน
นี่ครับ สภาพดิน นะ สภาพดิน
ทำให้พี่น้องสุขเกษมแปรมปรีผลิตภัณฑ์
นี่ YC
แคปซูลนาโน
ของ
ต้นทุนได้กำไรมากพอ
นี่แม้ดินยังอมน้ำอยู่เลย
ผลิตภัณฑ์แคปซูลนาโน
น้ำมียังขังชื้นสามารถเก็บกักน้ำได้เลยอมน้ำอยู่เลย
มาซอยพี่น้องเกษตรกรไทย
เขาเดินเข้าไปเกี่ยวข้าวกันนะครับ
ดูลวง
นี่ผลผลิตสุดยอด
อยากมีกำไรใช้แคปซูลนาโน
ดูรวงนะครับ
พืชก็เติบโตได้กำไรมากมี ทำให้พี่น้องสุขเกษมแปรมปรีผลิตภัณฑ์ดีๆต้อง
นาที่
ด้วยแคปซูลนาโน
ไม่เคยใช้ YIC ของเรามาก่อนเลย ตอนนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้ว เพราะว่าเปลี่ยนใจมาใช้ YIC Yes I Can ของเราแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่า มีฟองอากาศปุดๆขึ้นมา ก็เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยดินใช้เคมีมาตลอดเลยให้ปุ๋ยเคมีมาตลอดเลย แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น YIC ของเราแล้ว เพราะฉะนั้น มันก็ดินที่แตกออกมาเนี่ย มันก็จะมีฟองอากาศดูดน้ำลงไปก็ทำให้เป็นฟองอากาศ แต่ต้องยอมรับนะคะว่าเดี๋ยวต่อไปดินจะดีขึ้นเรื่อยๆ ขอให้เกษตรกรไทยจงเจริญ พร้อมกับ YIC Yes I Can ค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็เห็นผลงานของคนบ้านเราแล้วเนาะว่าเขาได้จริงๆ ตอนที่แม่ใช้สารเร่งโตเร่งเต่งก็ได้ใช้ไหม
ได้ใช้ก็ใช้ธรรมดาแบบที่เคยใช้
ได้ใช้อยู่ ต่อไปไม่ต้องใช้ เพราะว่าในตัวนี้มันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่ในตัวมันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการให้เกษตรกรเพิ่มต้นทุนตรงนี้ลงไปอีก ที่เรามาตรงนี้เพราะว่าต้องการให้ประหยัดแล้วก็ได้ผลเร็วเก็บเกี่ยวก่อนเขานะคะ เดี๋ยวเรา เชิญแม่สุศรีมา แชร์ประสบการณ์นิดนึงค่ะเชิญแม่สุศรีค่ะ ช่วยเล่าประสบการณ์ความประทับใจที่เราได้เจอปุ๋ยตัวนี้ แล้วเราได้อะไรกลับมาบ้าง
เราก็ใช้ก่อน ก็ลองใช้ดูเมื่อที่แล้วก็ลองใช้ดูก็ใช้ เหมือนกันเรามานั่งคุยกันก็พูดกัน ตอนนี้เรามา ก็ใช้มาเรื่อยๆแล้วก็เรามาลดปุ๋ยไปเยอะ อย่าง มันน่า 5 ปีเราก็ต้องรู้ว่ามันจะได้ผลผลิตไม่เท่าของหน้าธรรมดา
ด้วยฤดูมันใช่ไหมคะ
ด้วยฤดูมัน จะลงหน้ามั่งลงคัดมั่งอะไรก็ ทีนี้ก็ เอา แล้วก็ใส่ปุ๋ยไม่ทันด้วย ใส่ปุ๋ยไม่ทันแล้วก็ใส่ยา น้อยไปหน่อย
ใช่
ใส่ปุ๋ยไม่ทัน
เหตุผลเพราะว่าปุ๋ยของเราเนี่ยมันมีความต้านทานแมลงพอเราใช้ร่วมกันเนี่ยมันจะทำให้ต้นข้าวของเราแข็งแรงตั้งตรงมัน
แล้วก็หน้านี้ก็จะ ลองบำรุงดินไปแล้วบำรุงดินตอนที่ทำเชือกที่ยังไม่ได้ดำไง ไร่ละ2 เม็ด ก็จะทดลองอีก
บำรุงดินนี่แม่ทำยังไงคะ
ก็ฉีดพร้อม
ผสมน้ำฉีด
ผสมน้ำฉีดยาคุม
ฉีดไปที่ดินเลย
ที่ดินฉีดไปที่ดินแล้วก็ปล่อยน้ำแห้งปล่อยน้ำแห้งแล้วก็ฉีด ก่อนดำแล้วก็ปล่อยให้แห้งไป 2-3 วันนะแล้วก็ถึงได้เอาน้ำใส่แล้วค่อยดำ
ก็จะปรับสภาพดินให้ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างปกติเนี่ยเกษตรกรก็ใส่เคมีมาตลอด ก็ทำให้ดินของเราเนี่ย ไม่รับปุ๋ยและเหมือนกับเราดื้อยาไม่รับและอะไรดีๆมาฉันก็ไม่รับและแต่มันต้องมีอะไรเข้าไปฟื้นฟูดินเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะนั้นอยากให้เกษตรกรได้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ไม่ใช่ว่าอะไรก็ปุ๋ยเคมีเพราะนั้นรุ่นลูกรุ่นหลานเราก็จะไม่เหลือแผ่นดินไว้ให้ทำนากันอีกแล้วโอเคเราใช้ปุ๋ยตัวนี้แต่เราสามารถลดปุ๋ยเคมีลงไปได้จากปกติที่เราให้100เราก็เหลือสัก70หรือ50ลงไปเรื่อยๆอันนี้นะคะ
ต้นใบ พืชผักโตไวสร้างรายได้มากมี อาหารเสริม YIC นาโนเร่งดอกผลให้